เมื่อแลงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่ ทางเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ ได้มีการจุดผางประทีปจำนวน หนึ่งพัน ดวง เพื่อไหว้สาบอกกล่าวพญามังรายในโอกาสที่ครบรอบปีที่สี่ที่มีการฮ้องขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ และตอนนี้ทางศาลได้ส่งมอบคืนพื้นที่บ้านพัก สี่สิบห้า หลัง คืนให้แก่กรมธนารักษ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา การจุดผางประทีปในปีนี้ยังจะเป็นการประกาศเจตนารมณ์ในการฮ้องคืนจนกว่าป่าจะพลิกคืนมาเป็นป่าเหมือนเดิม บรรยากาศจะเป็นจะไดเดี๋ยวผมจะพาไปพอโดยผมมานะครับ
ตอนนี้เป็นการจุด จุดผางประทีปหมายความว่าจุดธูปจุดเทียนเนาะ
ครับ
เอ่อบอกบอกพญามังรายบอกกล่าวว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ที่ ที่ประชาชนคนทั้งหลายเนี่ยที่เริ่มต้นทำกันมาเรื่องของบ้านบ้านป่าแหว่งนะ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยสำเร็จไประดับหนึ่งละ
ครับ
สำเร็จไประดับหนึ่ง ก็ขอให้สิ่งที่มันสำเร็จเนี่ยมันเจริญงอกงามไพบูลย์
ครับ
บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยการใช้ใช้ปกติปกติจะใช้เทียนแต่ว่าผางประทีปนั่นก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมืองเชียงใหม่เนาะ
อ๋อครับ
ของเมืองเชียงใหม่เขาก็ใช้ผางประทีปซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาเอาแล้วก็ธูปอ่าสิบหกดอก
ครับ ครับ
สิบหกก็เท่ากับอ่าชั้นของสวรรค์สิบหกชั้นฟ้า
อ๋อ
สิบห้าชั้นดิน
ครับ
ในการไหว้เจ้าเมืองไหว้พระมหากษัตริย์
ครับ
อันนี้ก็แสดงเป็นการแสดงออกถึงความเคารพสักการะนะฮะบ่ได้บ่ได้มีมีวัตถุประสงค์เป็นอย่างอื่นอย่างใด
ครับ อ
เคารืพสักการะในสิ่งที่เราเคารพนับถือ
ม ครับ
เช่นองค์อนุสาวรีย์สามกษัตริย์อย่างเนี้ยเพิ่นก็เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่คนเชียงใหม่เคารพนับถือเนาะ
ครับ ครับ
เราเราก็ก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่คนเมืองเราประพฤติปฏิบัติส่วนตัวอาตมาภาพเองก็ <laughs> ก็มาเป็นที่ปรึกษาก็ขอมาก็ก็มาช่วยกันฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่าองค์กรใดก็ตามนะที่อาศัยอยู่เมืองเชียงใหม่เนาะ
ครับ
ก็ก็ก็ช่วยกัน วันนี้เราก็มาทำในเชิงของของการแสดงออกถึงความเคารพ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเป็นของบ้านของเมืองเราตัวเอง
ครับ
ยินดีฮะ
อันนี้เป็นฮีตฮอยของบ้านเรา
เป็นที่หอยของบ้านของเมืองเราเมื่อเขาทำอะไรอย่างแล้วมันมันได้ดังที่เรา เขาคิดไว้
ครับ
เขาก็มาจุดธูปจุดเทียนไหว้สาสักการะบูชาในสิ่งที่ที่เอ่อเราเรามาไหว้มาบอกเปิ้ลนี่นะ
ครับ ครับ
ก็เป็นการแสดงออกถึงความเคารพความกตัญญูรู้คุณ
ครับ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองตัว
ครับ
เอ่อ ครบรอบสี่ปีที่เราได้มาบอกกล่าวเปิ้นเรื่องป่าแหว่งเนาะ
ครับ ครับ
ที่รุกล้ำดอยเรา
อืม
ทีนี้พอครบสี่ปีในวันเนี้ย
ครับ
ปีที่แล้วเราได้แห่จากประตูต้าแป
ครับ
แล้วก็มาบอกกล่าวเปิ้นที่นี่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้นี่ อ่า ถึงเวลาที่ตัง อ่า ศาล
ครับ
เปิ้นคืนพื้นที่ธนารักษ์ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราเข้าไปปลูกป่าปลูกหยังเนี่ยเจ้า เราก็เลยมองว่า
อ๋อ
อ่า เราก็ต้องมาบอกเปิ้น เพราะว่าตอนเราเริ่มเมื่อสี่ปีที่แล้วเราก็มาขอเปิ้นเนาะ
ครับ ครับ
ก็มาบอกกล่าวเปิ้น แล้วก็ในอนาคตตั้งหน้าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณต้นๆมิถุนาเจ้า ที่เราจะพากันไปปลูกป่า อาจจะไปฮ้องขวัญดอยสุเทพกาหยังกาเจ้า
อืม ครับ
ซึ่งระยะเวลามันทำเดือนเกือบสองเดือนเนาะ เดือนปลาย ก็เลยบอกคิดว่า อ่า ณ วันนี้เมื่อโอกาสที่มันครบรอบสี่ปีของวันนี้
ครับ
ก็เลย อ่า ชวนกันเนาะ มาบอกอันพ่อเจ้าของเราไว้
ครับ
อ่า จุดธูปสิบหกดอก บอกเทวดาชั้นฟ้าชั้นดินสิบหกชั้นเนาะ
ครับ
บอกเปิ้นว่าหมู่เฮาเขาที่ตั้งอกตั้งใจที่จะทำรักษาบ้านรักษาเมืองของเฮาเนี่ย ถ้า อ่า ต่อไปตั้ง ตั้งหน้าถ้าเกิดจะมีอาการอะไรหยังก็ขอให้เปิ้นได้กำได้จูเฮาให้สำเร็จอย่าเจ้า
ครับ
เนาะ เป็นเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮานะเจ้า ให้
แม่นมันเนาะเรา
ช่วยกันเจ้า
ต้องบอกเปิ้นเนาะ
เจ้า แม่นเจ้าอันนี้ฮีตเก่าเฮา
อืม เพราะเปิ้น
ฮีตฮีตเก่า
ฮีตเก่าของบ้านเราอะเนาะ
เจ้า แม่นแม่นเจ้า
อืม อันนี้รู้สึกดีใจแล้วเนาะ ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะเนาะ
อ่า ใจมันมาน้อยแล้วเจ้า เนาะ ถึงแม้ว่าสังคนเปิ้นก็ว่า
<chuckles>
เออ บัดหลังเขาจุเฮาเหียก้าอะแต่เจ้ามองว่าในโอกาสอย่างอี้เนี่ย
นั่นนะ
เปิ้นฮู้กันทั่วประเทศเนาะ
ครับ ครับ
อ่า มันก็อยู่ที่หมู่เฮาที่เฮาจะต้วยพอว่าเฮาจะแย่งอย่างใดให้ป่าเฮาคืนมาเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยมองว่าเที่ยวเนี้ย อ่า เปิ้นเอาป่าแหว่งคืนไป เฮาก็จะปลูกป่าเฮาคืนมา
ครับ
ปิกดอยเฮาเอ็นเนาะเจ้า
ครับ
เจ้า
คือภาพที่เป็นหลัง สี่สิบห้า หลัง แล้วก็คอนโดเนี่ย มันหายไปเนาะ
เจ้าแม่นแม่น
พลิกมาเป็นป่าเหมือนเดิมเนาะ
เจ้า ว่าไอ้จะว่าไปทุกคนเปิ้นก็บอกว่าดอยสุเทพเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
แต่แต่แล้วแหมอันนึงที่สำคัญบ่ บ่ บ่แพ้กันก็คือเปิ้นเป็นตี้ที่ฮื้อชีวิตเฮานะเจ้า เพราะว่าต้นน้ำอ่ะมันอยู่บนดอยสุเทพเหรอ
ครับ
ถ้าบ่มีป่า อ่า บ่มีไอ้หยังที่จะทำให้มีความชื้นกาหยังกาโดนลุกล้ำไปมันแห้งไปกาหยังกาอย่าเจ้า
ครับ
มันกระทบถึงคนถึงเมืองเลยเจ้า อันนี้มันใช่เรื่องเล่นๆเนาะ
อืม ครับ แม่นครับ
ตอนนี้เฮาก็เลยพยายามบอกว่าจะเป็นตีนดอย เพราะว่าติดตั้งตีนดอยเฮานี่ก็เป็นเปิ้นเฮาเป็นกันชน
ครับ
ระหว่างเมืองกับดอย
ครับ
พยายามรักษาเปิ้นให้ได้อะเจ้า
อืม
แต่ก่อนในอดีตนี่ความที่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันล้ำมันเหลือเนาะตึกสูงตึกสูงขึ้นกาหิมอันไอ้ตีนดอยพอจะมีเหลือนะเจ้า
ครับ ครับ
ณ เวลาเนี้ยที่ที่เฮาทำได้ก็พยายามปกป้องตรงนี้ไว้อะเจ้า
อืม
อ่า ถึงแม้บางคนเปิ้นจะว่ามันจะตันไว้นะ แต่ก็ยังดีมันได้หยังเจ้า
เนาะในรุ่นเราเนาะ
เนาะ อ่า ในรุ่น <laughs> ขอ ขอว่าก็เดี๋ยวละอ่อนรุ่นหลังมันจะว่าสมัยอุ้ยยังยังเหมือนเนี้ยอย่า
เออเนาะ
เนาะ เราจะตอบละอ่อนว่าใดนะเจ้า
แม่นๆครับ ครับ
นะ อันนี้ก็สุดกำลังที่เรามีอะเจ้า
ครับ
ก็พยายาม ที่ที่จะรักษา
ครับ
เมืองเฮาไว้ให้ได้นะ
ครับ ขอบคุณอีปีนักๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเนาะ
เจ้ายินดีนักๆเราต้องสู้ด้วยกันเนาะ
ครับ สู้ด้วยกันครับ
คนเชียงใหม่อ่าอย่างใดใดก็ตึงบ่ละกันอันใดที่มันดิบมันดีกับบ้านกับเมืองเฮาเฮาช่วยกัน
ครับ ครับผม
เจ้า
ขอบคุณอีปีนักๆครับ
เจ้ายินดีนักๆเจ้า
ครับผม
ขอบุญเมืองรักษาบุญพระคุ้มครองนะเจ้า
ครับ เช่นกันครับ
เจ้า
ชาวเชียงใหม่บางส่วนนะฮะก็ได้มาร่วมจุดเทียนสักการะอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เพื่อบอกกล่าวว่าการต่อสู้ของเราที่ผ่านมาเนี่ยก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งละเราได้คืนบ้านพัก สี่สิบห้า หลังนะครับก็วันนี้ก็ทุกคนก็มาทำพิธีจุดเทียนแล้วก็น้อมเหมือนกับกล่าว เอ่อเพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาเมืองเชียงใหม่ส่วนในส่วนของเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพเราก็จะดำเนินการต่อนะฮะเดือนประมาณต้นเดือนมิถุนาเราจะเข้าไปปลูกป่าแล้วก็ไปพิธีมีพิธีฮ้องขวัญดอยสุเทพนะครับเราก็ยังทำงานกันต่อเพราะว่าในส่วนของคอนโดเก้าหลังเรายังไม่ได้มา
ครับ
อย่างน้อยๆเราก็ต้องการให้ทางศาลคืนกลับมา งานนี้ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะฮะก็เราหวังว่าชาวเชียงใหม่ทุกคนนะจะร่วมพลังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ผืนป่านี้กลับคืนมาสู่ดอยสุเทพอันเป็นที่เคารพรักเป็นที่เคารพสักการะของชาวเชียงใหม่ทุกคนครับขอชาวเชียงใหม่นะฮะติดตามข่าวข่าวแล้วก็มาร่วมเป็นพลังกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกเห็นถึงความร่วมมือของคนเชียงใหม่ที่ช่วยกันประท้วงหรือว่าอะไรเพื่อที่จะได้ป่าคืนครับผม พอเห็นสิ่งนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนมีไฟที่จะไม่หยุดนะครับ
ครับ
ก็ขอพูดนิดนึงว่าเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ แต่ว่าเห็นความคืบหน้าของอ่าป่าแหว่งก็รู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาจุดเทียนได้มา
บอกกล่าว
ร่วมมือค่ะ
อืม
ดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจ
เนาะ
หันลูกหลานได้มา
ครับ
วันนี้แม่อุ้ยขอได้มากราบไหว้สาป่อพญาเจ้าที่ปกปักรักษาเมืองเชียงใหม่เอาป่าแหว่งขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้
ครับ
เฮากับครบรอบวันนี้วันที่สาวเก้าเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาจนถึงปีหกห้า สี่ปีเต็มๆที่เฮารอคอย
ครับ
กะสมหวังและเจ้าว่าป่าแหว่งต้องรื้อออกให้หมดให้เป็นป่าของดอยสุเทพให้สุเทพเป็นสีของเมืองเชียงใหม่ตลอดไปป่อพญามังรายปกปักรักษาหมู่เฮาลูกหลานก็จะสืบฮีตสานหอยปกปักรักษาเมืองไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปตั้งหน้าเจ้า
ครับ
รู้สึกว่ามีพลังขึ้นมาเยอะเลย
ครับ
ทั้ง ๆ ที่แบบว่าเหนื่อยนะแต่มันใจมันอิ่ม
ครับ
แล้วมันก็มี รู้สึกมีพลัง
อ๋อ ครับ
รู้สึกว่า
สมาคมคนเหนือได้อีปีเป็นตัวแทนทะลุทะลวงเหลือเปิ้นเนี่ยเนาะ
<chuckles> มันไม่ใช่อย่างงั้น คือแบบว่าพี่สะดวกตรงนี้ไง
ครับ
สะดวกตรงนี้แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างจะรู้จักคนหลายคน แล้วเวลานั่นก็
ครับ
เขาก็จะบอก บอกมา อะไรเงี้ย การ การช่วยงานเครือข่ายบางทีมันก็จะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คนเหนือเรียกว่าไซ้มื้อกัน
อืม
งั้นก็เขาช่วยเรา ถึงเวลา เวลาเรา เขาก็มาช่วยเราเนาะ
ครับ
เวลาเขา เราก็ไปช่วยเขา
ครับ
มันก็เลย เลยมีพลัง
ครับ
เจ้า อะหยังเข้า
แต่วันนี้วันเกิดอีปีกะ
อ๋อ วันนี้วันเกิด คือมันเป็นความบังเอิญอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเมื่อสี่ ปีที่แล้วชุมนุมใหญ่เนาะก็ตรงกับวันเกิดพี่
ครับ
แล้วก็เลยถือโอกาสว่า ร่วมขบวนมีคนมาอวยพรวันเกิดมากมายก่ายกอง เมื่อที่ท่าแพเมื่อ
<laughs>
สี่ ปีที่แล้วเนาะ
อ๋อ
แล้วแล้วพอตอนที่ครบป่าแหว่ง หนึ่ง ปี วันนั้นเราตามผางประทีปเป็นรูปเลข หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ปีที่บนข่วงท่าแพ
แม่น
ก็เลยบอก เอ้ย ขำๆ ว่า โอ้โฮ คนมาจุดเทียนวันเกิดให้เรากันมากมายเลย
<laughs> ดีเลย
<chuckles>
อันก็ลวดอวยพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อา
จงอำนวยอวยพรให้อีปีมีสุขภาพแข็งแรงเน้อ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ตึงปีอ้ายตึงตึงลูกย่าหย่าเด้อเน้อ
เออเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม
บ่ใจ้คนเมืองนะ อู้ปะแล่ดไปปะแล่ดมา <chuckles>
<laughs> สำหรับผมขอไหว้สาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนตวยเน้อที่ได้ช่วยกันฮ้องคืนผืนป่าปิ๊กคืนมา ถ้าเฮาบ่ช่วยกันหวงแหนสิ่งที่มีค่าไว้ แหมน้อยลูกหลานของเฮาในวันตั้งหน้าก็คงจะเดือดร้อนกันแน่เลย ขอบคุณด้วยใจไหว้สาตวยนะครับ